สตาร์ทไปดู อ่ะถอยหลังดูถอยหลังถอยหลัง อ่า ครับใช้งานได้จริงครับ ในเกียร์ถอยครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับ เฮ้ยไปแล้วบาน นี่เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ครับ ครับผู้ใดมีรถเก๋งเก่าอย่าเอาไปทิมเนอะหรือว่าอย่าไปขายของห้างครับเอาไว้ใส่การใช้งานเฮา ใส่เคียงสูบเดียว ครับก็ใส่การใช้งานได้คือเก่า ครับแลนดี้ครับตัวนี้อันนี้เกียร์หนึ่งเลยไป เบรกยังครบเบิดครับนี่ อ่านแลนน้ำบ่ทันเลยครับเดี๋ยวอ่านเกียร์หาแลนน้ำบ่ทันเลย ครับแลนดีอยู่ได้ครับทำสิขี่ไปให้ไปหน้าครับขี่ไปหัวให้ไปหน้าขี่ไปหัวไปสวนครับขี่ดีคือเก่าครับผู้ใดสนใจนะครับนี่ประมาณหกสิบครับหกสิบล้วนๆครับหกสิบไปใส่การใช้งานได้คือเก่า เอาไปใส่การใช้งานบ่ผิดหวังครับนี่โอ้ผลงานชิ้นนี้ออกมาได้ดีครับ